สวัสดีครับพี่เอกครับบูธ
สวัสดีครับสวัสดี
Forever วันนี้มีอะไรมาโชว์บ้าง
โอ้โห วันนี้นะครับ เราก็เป็น authorized dealer หลายแบรนด์นะเราก็มาตรงๆกันเลย
ครับ
อย่าง Öhlins เนี่ยเราก็ลดให้ สิบเปอร์เซ็นต์
อือฮึ
HKS เนี่ยมีส่วนลดให้เยอะเลยแต่ละรายการคละกันไปแต่ขั้นต่ำมี
ครับผม
สิบเปอร์เซ็นต์ขึ้นไป
ครับผม
นะครับ แล้วก็ทางน้ำมันเครื่อง Ravenol ก็มีลดอีก สิบเปอร์เซ็นต์พร้อมกรอง พร้อมเปลี่ยนถ่ายให้ฟรี
ครับผม
ทาง Würth ก็มีผลิตภัณฑ์เคมีอันดับโลก มาลดราคาให้อีกนะครับ
มี product อะไรเด็ดๆแนะนำบ้างไหมครับในนี้
โอ้โห เด็ดทั้งหมด
โอ้โห
โช้คนี่ก็ number one ของโลกแล้ว อ่า
Öhlins Öhlins อ่า
อ่า ผลิตภัณฑ์ HKS ที่แบบวัยรุ่นเอ่ยพูดชอบแต่งรถอะไรเงี้ยครับเราก็มีมาลดให้นะครับ กรองเอ่ย blow off valve เสื้ออะไรเงี้ย merchandise ใครอยากมีอะไรก็มาดูนะฮะ มีไฟ Valenti และ Alpha Lex ที่เราเพิ่งได้ authorized dealer มาจาก
ครับผม
อเมริกาแล้วก็ญี่ปุ่นนะครับ
ท่อไอสงไอเสีย
ท่อไอเสียจาก HK
ครับ
ลดในงานนะครับ นอกงานไม่ลดนะครับ ในงานนี่ลดนะครับ ครบวงจรเดินมาบูธเดียวมีครบให้หมด
ครับผม
ท่อล้อไฟเคมีภัณฑ์มีหมดทุกอย่างฮะ
อ่า ครับผม สำคัญละสำหรับแฟนๆ XO ที่ดูคลิปนี้นะครับ มาที่บูธ Forever และโชว์คลิปนี้บอกพี่เอกผมมาจากคลิปนี้ครับ พี่มีอะไรพิเศษให้แฟนๆบ้าง
อ๋อ โหถ้ามาจาก XO นะครับ นอกจากบูธเรามีส่วนลดแล้วนะฮะ ถ้าโชว์คลิปขึ้นมาเลยว่าเนี่ย โอ้ยเนี่ยผมดูคลิปพี่อยู่ แต่ผมมีของชำร่วยจากแบรนด์ต่างๆ ให้เป็นพิเศษอีกนะครับ บอกเลยครับ มาจาก XO เดี๋ยวเรามีให้เลยทันที
วงเล็บยังไม่บอกว่าอะไรแต่มีแน่ๆ
อ๋อไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ต้องมาเซอร์ไพรส์ที่นี่
เราต้องเก็บไว้ก่อนใช่ครับผม
โอเคครับ ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอกมากนะครับ บอกเลยว่า
ยินดีมากครับ
จัดหนักสำหรับแฟน XO จริงๆครับพี่ครับผม
แน่นอนครับ
ขอบคุณครับพี่ครับผม
ครับผมขอบคุณครับ
เราเจอกันครับ